คนสวยดูเหมือนไม่มีสมองอาจฉลาดกว่าที่คุณคิด ภาพยนตร์สารคดีนี้จะพาท่านไปพบกับเรื่องราวที่น้อยคนจะรู้เกี่ยวกับมาริลีน มอนโร หญิงสาวผู้เป็นตำนานฮอลลีวูดที่มี ไอ คิว สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปด คะแนน เนื้อหาดังต่อไปนี้ ให้คำบรรยายโดยปัญญาประดิษฐ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจมีการอ่านออกเสียงแบ่งวรรคตอนผิดใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สนใจสาระความรู้คู่ความบันเทิงฝากกดติดตามในช่องนี้ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการกดไลค์กดติดตามครับ
หลายคนรู้จักเธอในฐานะนางเอกสาวสวยผู้มีเสน่ห์ดึงดูด แต่น้อยคนจะทราบว่าภายใต้ภาพลักษณ์ของสาวบลอนด์เซ็กซี่นั้น ซ่อนไว้ด้วยสติปัญญาอันเฉียบแหลม มาริลีนเป็นนักอ่านตัวยง มีห้องสมุดส่วนตัวที่มีหนังสือกว่า สี่ร้อย เล่มทั้งวรรณกรรม คลาสสิก ปรัชญา และประวัติศาสตร์ เธอไม่เพียงแค่สวยและฉลาด แต่ยังมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตนเองอยู่เสมอแม้จะเผชิญกับอุปสรรคมากมายในวัยเด็ก ทั้งการเป็นเด็กกำพร้าและต้องย้ายบ้านเด็กอุปถัมภ์หลายครั้ง แต่เธอไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตา สารคดีนี้จะพาท่านย้อนรอยชีวิตของมาริลีน มอนโร ผ่านมุมมองที่แตกต่างเผยให้เห็นถึงความเฉลียวฉลาด การใฝ่เรียนรู้ และพรสวรรค์อันโดดเด่นของเธอที่ถูกบดบังด้วยภาพลักษณ์ภายนอกมาเนิ่นนาน เตรียมพบกับเรื่องราวที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อมาริลีน มอนโรตลอดไป มาริลีน มอนโร เป็นสัญลักษณ์ของดัมบลอนด์แต่ผู้เชี่ยวชาญประเมินว่าเธอมี ไอ คิว หนึ่งร้อยหกสิบแปด ซึ่งอยู่ในระดับเดียวกับอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ที่มี ไอ คิว ระหว่าง หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ มาริลีน มอนโร เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน คศ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ที่เมืองลอสแองเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย ชื่อแท้จริงของเธอคือ นอร์มาจีน มอร์เทนเซน เธอเป็นบุตรสาวของกลาดิส เพิร์ล มอนโร ซึ่งทำงานเป็นพนักงานตัดต่อฟิล์มที่โรงถ่ายภาพยนตร์ ส่วนบิดาของเธอนั้นไม่เป็นที่แน่ชัด แม้ว่าในสูติบัตรจะระบุชื่อของเอ็ดเวิร์ด มอร์เทนเซน แต่เขาได้ทิ้งครอบครัวไปก่อนที่มาริลินจะเกิด ทำให้เธอไม่เคยได้พบกับบิดาที่แท้จริงของตนเอง ชีวิตในวัยเด็กของมาริลินนั้นเต็มไปด้วยความยากลำบาก มารดาของเธอมีอาการป่วยทางจิต และต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลจิตเวชบ่อยครั้ง ทำให้มาริลินต้องใช้ชีวิตอยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า และบ้านอุปถัมภ์หลายแห่ง เธอต้องย้ายที่อยู่บ่อยครั้ง และประสบกับการทารุณกรรมทั้งทางร่างกายและจิตใจ ประสบการณ์อันเจ็บปวดในวัยเด็กเหล่านี้ ส่งผลกระทบต่อชีวิตของเธอไปตลอด เมื่ออายุ สิบหก ปี เธอได้แต่งงานกับเจมส์ดอเฮอร์ตี้เพื่อนบ้านที่อายุมากกว่าเธอเพื่อหลีกเลี่ยงการต้องกลับไปอยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ขณะที่สามีของเธอรับราชการทหาร เธอได้ทำงานในโรงงานผลิตอากาศยานที่นั่นเองที่ช่างภาพจากนิตยสารไวแองได้มาถ่ายภาพเธอเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ทหาร จุดนี้เองที่เป็นจุดเริ่มต้นของอาชีพนางแบบของเธอ หลังจากการถ่ายภาพครั้งนั้น เธอได้เริ่มรับงานถ่ายแบบมากขึ้น และได้ย้อมผมเป็นสีบลอนด์ทอง ซึ่งกลายเป็นเอกลักษณ์ของเธอในเวลาต่อมา เธอได้เซ็นสัญญากับบริษัทนายหน้านางแบบ และเริ่มปรากฏตัวบนปกนิตยสารต่างๆ ในช่วงนี้เองที่เธอได้เปลี่ยนชื่อเป็น มาริลิน มอนโร โดยใช้นามสกุลของมารดา การเข้าสู่วงการภาพยนตร์ของมาริลินเริ่มต้นด้วยสัญญากับบริษัท ยี่สิบ ที เอช Century Fox แต่ในช่วงแรกเธอได้รับเพียงบทเล็กๆ และไม่มีบทพูด จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เธอได้รับบทสำคัญในภาพยนตร์เรื่อง The Asphalt Jungle และ All About Eve ซึ่งทำให้เธอได้รับความสนใจจากผู้ชมและนักวิจารณ์ ช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เป็นช่วงที่มาริลินประสบความสำเร็จอย่างสูง เธอได้แสดงในภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จหลายเรื่อง เช่น Gentlemen Prefer Blonde How to Marry a Millionaire และ The Seven Year Itch ภาพของเธอยืนบนตะแกรงระบายอากาศรถไฟใต้ดินในชุดกระโปรงสีขาวที่ปลิวไสวจากเรื่อง The Seven Year Itch กลายเป็นภาพไอคอนิกที่จดจำกันมาจนถึงปัจจุบัน แม้จะประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน แต่ชีวิตส่วนตัวของมาริลินกลับเต็มไปด้วยความวุ่นวาย การแต่งงานครั้งที่สองของเธอกับนักเบสบอลชื่อดังโจ ดิมาจิโอจบลงด้วยการหย่าร้างหลังจากแต่งงานกันได้เพียง เก้า เดือน ต่อมาเธอได้แต่งงานกับนักเขียนบทละครอาร์เธอร์ มิลเลอร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก แต่ความสัมพันธ์ก็จบลงด้วยการหย่าร้างในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ในช่วงปลายชีวิตมาริลินต่อสู้กับปัญหาสุขภาพ จิต และการใช้ยาเสพติด เธอขาดความมั่นใจในความสามารถทางการแสดงของตัวเอง และมักจะมาสายหรือไม่มาถ่ายทำภาพยนตร์บ่อยครั้ง ทำให้เกิดความขัดแย้งกับผู้กำกับและผู้ร่วมงาน อย่างไรก็ตามเธอยังคงทุ่มเทให้กับการแสดงและพยายามพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เธอได้เข้าเรียนที่ Actor Studio ในนิวยอร์กเพื่อพัฒนาทักษะการแสดง การแสดงครั้งสุดท้ายของเธอคือในภาพยนตร์เรื่อง The Misfit ซึ่งเขียนบทโดย อาร์เธอร์ มิลเลอร์ สามีของเธอในขณะนั้น ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับการวิจารณ์ในแง่บวก แต่กระบวนการถ่ายทำนั้นยากลำบากสำหรับมาริลิน เนื่องจากปัญหาสุขภาพและการใช้ยา ในวันที่ ห้า สิงหาคม หนึ่งพัน เก้าร้อยหกสิบสอง มาริลิน มอนโรเสียชีวิตที่บ้านพักในลอสแองเจลิส ด้วยวัยเพียง สามสิบหก ปี สาเหตุการเสียชีวิตระบุว่าเป็นการใช้ยาเกินขนาด แต่มีทฤษฎีต่างๆมากมายเกี่ยวกับการเสียชีวิตของเธอ บางคนเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุ บางคนเชื่อว่าเป็นการฆ่าตัวตาย และบางคนเชื่อว่าเธอถูกฆาตกรรม มรดกที่มาริลิน มอนโรทิ้งไว้นั้นยิ่งใหญ่กว่าผลงานภาพยนตร์ของเธอ เธอกลายเป็นไอคอนทางวัฒนธรรมที่มีอิทธิพลต่อวงการบันเทิงและแฟชั่นมาจนถึงปัจจุบัน ภาพลักษณ์ของเธอถูกนำมาใช้ในงานศิลปะ แฟชั่น และสื่อต่างๆมากมาย เธอเป็นสัญลักษณ์ของความงาม ความเซ็กซี่ และความเปราะบางในเวลาเดียวกัน นอกจากความสวยงามและเสน่ห์แล้ว มาริลินยังเป็นผู้หญิงที่มีความฉลาด และมีความมุ่งมั่น เธอพยายามควบคุมอาชีพของตัวเองในยุคที่ผู้หญิงมักถูกมองข้ามในวงการภาพยนตร์ เธอก่อตั้งบริษัทผลิตภาพยนตร์ของตัวเอง ชื่อ มาริลิน มันโร โปรดักชั่น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญสำหรับนักแสดงหญิงในยุคนั้น ในด้านการแสดงแม้จะมักถูกมองว่าเป็นเพียง สาวบลอนด์โง่ๆ แต่มาริลินแสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ด้านการแสดงตลก และการร้องเพลง เธอมีจังหวะในการแสดงตลกที่ยอดเยี่ยม และสามารถส่งอารมณ์ผ่านเพลงได้อย่างน่าประทับใจ ผลงานของเธอในภาพยนตร์เรื่อง Some Like It Hot ได้รับรางวัลลูกโลกทองคำสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมประเภทภาพยนตร์ตลก หรือมิวสิคัล มาริลินยังเป็นผู้บุกเบิกในการพูดถึงประเด็นที่ละเอียดอ่อนในยุคนั้น เธอเปิดเผยเรื่องการถูกทารุณกรรมในวัยเด็ก และการต่อสู้กับปัญหาสุขภาพจิต ในยุคที่เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องต้องห้ามในสังคม การเปิดเผยของเธอช่วยเปิดการสนทนาเกี่ยวกับปัญหาเหล่านี้ในสังคม ในด้านการเมืองมาริลินเป็นผู้สนับสนุนสิทธิพลเมือง และความเท่าเทียมทางเชื้อชาติ เธอช่วยให้นักร้องแจ๊สผิวสี เอลล่า ฟิตซ์เจอรัลด์ได้แสดงที่คลับโมแคมโบ ซึ่งเป็นสถานบันเทิงชื่อดังที่ไม่เคยให้นักแสดงผิวสีแสดงมาก่อน โดยสัญญาว่าจะนั่งแถวหน้าทุกคืนที่เอลล่าแสดง ความสัมพันธ์ของเธอกับประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดี และน้องชายของเขาโรเบิร์ต เคนเนดี กลายเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกัน โดยเฉพาะหลังการเสียชีวิตของเธอ แม้จะไม่มีหลักฐานชัดเจนเกี่ยวกับความสัมพันธ์เหล่านี้ แต่มันก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของตำนานมาริลิน มอนโรการร้องเพลง Happy Birthday Mister President ให้กับประธานาธิบดีเคนเนดีในงานวันเกิดของเขาที่เมดิสัน สแควร์การ์เด้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง กลายเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่น่าจดจำที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกัน ในด้านชีวิตส่วนตัวมาริลินมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะมีครอบครัวและมีลูก เธอตั้งท้องหลายครั้ง แต่ประสบกับการแท้งบุตรทุกครั้ง ความสูญเสียเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของเธออย่างมาก และอาจเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เธอพึ่งพายานอนหลับและยากล่อมประสาทมากขึ้น แม้จะมีชื่อเสียงและความสำเร็จ แต่มาริลินมักรู้สึกโดดเดี่ยวและไม่มั่นคง เธอต้องการความรักและการยอมรับอย่างจริงใจ แต่กลับพบว่าคนส่วนใหญ่สนใจเพียงภาพลักษณ์ภายนอกของเธอ การต่อสู้กับความคาดหวังของสาธารณชน และความกดดันจากวงการบันเทิงทำให้เธอหันไปพึ่งพายาเสพติดและแอลกอฮอล์มากขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงสุดท้ายของชีวิตมาริลินพยายามที่จะเริ่มต้นใหม่ เธอซื้อบ้านหลังแรกของตัวเองในลอสแองเจลิส และวางแผนที่จะกลับมาแสดงภาพยนตร์อีกครั้ง เธอได้รับการทาบทามให้แสดงในภาพยนตร์หลายเรื่อง รวมถึงการกลับมาร่วมงานกับ ยี่สิบ ที เอช Century Fox ในภาพยนตร์เรื่อง Something's Got to Give แต่การถ่ายทำต้องหยุดชะงักเนื่องจากปัญหาสุขภาพ และการขาดความรับผิดชอบของเธอ มาริลินยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลังในหลายด้าน ทั้งในแง่ของความงาม แฟชั่น และการแสดงเธอเป็นตัวอย่างของคนที่ลุกขึ้นมาต่อสู้กับชะตากรรม และสร้างตัวเองจากเด็กกำพร้าธรรมดาให้กลายเป็นดาราระดับตำนาน แม้ว่าชีวิตของเธอจะจบลงอย่างน่าเศร้า แต่เรื่องราวของเธอก็ยังคงสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมาจนถึงทุกวันนี้ ศิลปินนักร้องและนักแสดงมากมายได้รับแรงบันดาลใจจากเธอและพยายามเลียนแบบสไตล์ของเธอ ในปัจจุบัน มาริลิน มอนโรยังคงเป็นหนึ่งในดาราที่มีรายได้สูงสุด แม้จะเสียชีวิตไปแล้ว ภาพถ่ายโปสเตอร์ และของที่ระลึกเกี่ยวกับเธอยังคงขายได้ราคาสูงในการประมูล ชื่อและภาพลักษณ์ของเธอถูกนำไปใช้ในสินค้าและโฆษณามากมาย ข้อมูลที่บ่งชี้ถึงความฉลาดของมาริลิน มอนโร หนึ่ง ความสนใจในการอ่านเธอมีคอลเลกชันหนังสือส่วนตัวมากกว่า สี่ร้อย เล่ม รวมถึงงานวรรณกรรม คลาสสิก งานเขียนด้านปรัชญา และประวัติศาสตร์ เธอมักจะอ่านหนังสือในช่วงพักการถ่ายทำ สอง ทักษะการเขียนมีการค้นพบบันทึกส่วนตัว และจดหมายของเธอที่แสดงให้เห็นถึงการใช้ภาษาที่คมคาย และการวิเคราะห์เชิงลึก เธอยังเขียนบทกวีด้วย สาม ความสนใจในการศึกษาแม้จะมีชื่อเสียงแล้วเธอยังลงเรียนวิชาวรรณกรรมและศิลปะที่มหาวิทยาลัย ยู ซี แอล เอ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด สี่ ทักษะทางธุรกิจ เธอเป็นหนึ่งในนักแสดงหญิงคนแรกแรกที่ก่อตั้งบริษัทผลิตภาพยนตร์ของตัวเอง มาริลิน มันโร โปรดักชั่น ในยุคที่ระบบสตูดิโอยังครอบงำฮอลลีวูด ห้า ความเข้าใจในการแสดงเธอศึกษาการแสดงอย่างจริงจังกับลีสตราสแบกที่ Actor Studio ในนิวยอร์ก และได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานว่ามีความเข้าใจในบทบาทอย่างลึกซึ้ง หก ความสามารถในการพูดหลายภาษา เธอมีความสนใจในการเรียนภาษาต่างประเทศ และสามารถพูดภาษาสเปนได้บ้าง มาริลิน มอนโร มีความฉลาดที่หลากหลายทั้งด้านวิชาการศิลปะ และการบริหารจัดการซึ่งขัดกับภาพลักษณ์สาวบลอนด์ผู้โง่เขลา ที่เธอมักถูกนำเสนอในภาพยนตร์ มาริลิน มอนโร ไม่ใช่เพียงดาราภาพยนตร์ แต่เธอเป็นปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมที่มีอิทธิพลต่อหลายยุคสมัย เรื่องราวชีวิตของเธอ ทั้งความสำเร็จและโศกนาฏกรรม ได้กลายเป็นบทเรียนเกี่ยวกับด้านมืดของชื่อเสียงและความงาม เธอเป็นสัญลักษณ์ของยุคทอง ฮอลลีวูด และเป็นตัวอย่างของทั้งความสำเร็จและความเปราะบางของมนุษย์ มรดกของเธอยังคงมีชีวิตและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนรุ่นต่อๆมา แม้เวลาจะผ่านไปกว่า หก ทศวรรษแล้วก็ตาม มาริลีน มอนโรไม่ได้เป็นเพียงนางเอกสาวสวยที่โลกรู้จัก แต่เธอคือผู้หญิงที่มี ไอ คิว สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปด และมีความสนใจใฝ่รู้อย่างไม่หยุดนิ่ง เธอมีห้องสมุดส่วนตัวที่เต็มไปด้วยวรรณกรรม ชั้นยอด และหนังสือด้านปรัชญาจิตวิทยาและศิลปะ แม้ภาพลักษณ์ภายนอกจะเป็นสาวน้อยไร้เดียงสา แต่เบื้องหลังคือ สมองอันแหลมคมที่เข้าใจการตลาดและการสร้างแบรนด์ เธอสร้างตัวตน มาริลีน มอนโร ขึ้นมาอย่างชาญฉลาด จนกลายเป็นไอคอนระดับโลก ความฉลาดของเธอยังสะท้อนผ่านมุมมองที่มีต่อสังคมและการเมือง เธอกล้าที่จะท้าทายบรรทัดฐานของสังคมในยุคนั้น และต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมในวงการภาพยนตร์ แม้ชีวิตของเธอจะจบลงอย่างโศกเศร้า แต่มรดกที่เธอทิ้งไว้ไม่ใช่แค่ภาพยนตร์หรือภาพถ่าย แต่คือแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงทุกคนกล้าที่จะฉลาด กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง และกล้าที่จะท้าทายข้อจำกัดที่สังคมกำหนด
สนใจสาระความรู้คู่ความบันเทิงฝากกดติดตามในช่องนี้ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการกดไลค์กดติดตามครับ